POPMART มีพนักงานดีเด่นอยู่ สี่ คน ตลอดปีก่อน แต่ละคนทำยอดขายให้บริษัทเกิน หนึ่งพัน ล้านหยวน รวมทั้งทีม จัดไป เจ็ดพันหกร้อย ล้านหยวน เรามาถอดความลับตัวเลขของธุรกิจอาร์ตทอยผ่าน สาม คำถามกัน คำถามแรก POPMART ทำกำไรจากน้องๆได้เท่าไหร่ สมมุติเราซื้อน้องมาตัวหนึ่งในราคา หนึ่งพัน บาท มันจะเป็นค่าผลิตน้อง สามร้อยสามสิบสอง บาท เป็นค่าการตลาด ค่าเช่าร้าน และค่าบริหาร สามร้อยห้าสิบสาม บาท หักภาษีอีก แปดสิบเอ็ด บาท POPMART จะเหลือกำไรสุทธิ Net Profit ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ บาท โอ้ ไม่น้อยเลยนะ คำถามที่ สอง เพื่อนๆคิดว่าปีหนึ่ง POPMART ขายกล่องสุ่มได้กี่กล่อง คำใบ้แรก รายได้รวมจากกล่องสุ่ม หกพันเก้าร้อยสามสิบหก ล้านหยวน คำใบ้ที่ สอง ราคาขายเฉลี่ยต่อกล่อง หกสิบเก้า หยวน เฉลย คำนวณง่ายๆ รายได้ทั้งหมดตั้ง แล้วหารด้วยราคาต่อกล่อง เราจะได้คำตอบที่ หนึ่งร้อยจุดห้า ล้านกล่อง คำถามสุดท้าย หนึ่งร้อย ล้านกล่องนี้ เขาขายได้เยอะสุดที่ประเทศไหน ลองเดากันดู ไทย จีน อเมริกา ยุโรป เฉลย สัดส่วนรายได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในจีน และอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นอกจีน ซึ่งในตลาดกลุ่มนอกจีนที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็บ้านเราเนี่ยแหละ ไม่น่าเชื่อเนาะ นี่คือพลังของอาร์ตทอย น่ารักมุ้งมิ้ง แล้วคุณคิดว่า POPMART จะขยายอาณาจักรทำเงินไปได้มากกว่านี้อีกไหม เราแค่ต้องถามว่าพวกเขาเนี่ยจะขายได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านกล่องในปีต่อๆไปอยู่ไหม ทุกคนคิดว่ายังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ แค่เราสังเกตสิ่งรอบตัว เราก็จะรู้เรื่องลงทุนได้มากขึ้น ถ้าสนใจ POPMART คุณเองก็เป็นเจ้าของได้นะ เปิดพอร์ตซื้อหุ้นตัวนี้ที่ Liberator เลย